เอาแค่บ่าย 3พอนะ เดี๋ยว3 โมงเสร็จปุ๊บจะไปรดน้ำต้นไม้ ไม่เคยมีโอกาสในการทำกิจข้อวัตรของตัวเองมานานมากวันนี้แบบ มีโอกาสในการทำกิจข้อวัตรของตัวเองตั้งแต่เช้า จะหลดมาถึงเที่ยงแบบเข้าสภาวะชีวิตเดิม ดีใจมากวันนี้แบบโอ้ยมีความสุขที่สุด หลังจากได้สงบอยู่บ้านพอดีจริงๆมันมีงานวันนี้ต้องเดินทางไปเพชรบุรีแต่ยกเลิก กระทันหัน ก็เลยมีโอกาสได้พักผ่อนยกเลิกแต่เมื่อวานแล้วพรุ่งนี้ไปโคราช ไม่มีคิวอะไรละเคลียร์หมดละตอนนี้ถ้างาน cancel นะไม่รับเพิ่ม ดีเลยยุติ หาเวลาพัก ได้โอกาสรอโอกาสนี้มานาน ไม่ให้แทรกด้วยว่างก็ไม่ให้แทรก ขอพักก่อน ช่วงนี้แบบเป็นจังหวะช่วงแบบช่วงชิงเวลาว่าง อาจารย์ก็ชอบอยู่บ้าน เดี๋ยวอีกไม่นานนี้ก็จะมีเวลา ในการอยู่บ้านแบบยาวๆอีกไม่นานอีกไม่นาน เพราะอาจารย์แผนทุกอย่างไว้หมดแล้วว่าเวลาไหนอะไรยังไง จะเริ่มกลับมาไลฟ์สดที่บ้าน แล้วก็ ถ้ามีเวลาเหลืออาจารย์จะกลับมาอ่านพระสูตรให้ฟังด้วย ช่วงเวลาของแต่ละวัน1 ชั่วโมงอาจจะมานั่ง สาธยายให้ฟังอาจจะไม่ใช่ชั่วโมงหนึ่งก็ได้อาจจะมากกว่า1 ชั่วโมงก็ได้ แล้วก็จะถามตอบไลฟ์สดอย่างเงี้ย อาจจะเหลือแค่วันละ2 ชั่วโมงที่เหลือก็จะอ่านหนังสือให้ฟัง เท่าที่อ่านไหว เท่าที่อ่านได้อ่านได้แค่ไหนแค่นั้น ในช่วงเวลาที่มีอยู่ อ่านพระไตรปิฎกให้ฟังเดี๋ยวรอบนี้จะเอาพระไตรปิฎกมาอ่านให้ฟังเลย แต่ไม่รู้จะทันจบป่ะนะไม่น่าจบไม่น่าทัน45เล่มไม่น่าทัน91เล่ม แล้วต่อไปจัดที่หมอเสงไว้จัดหมอเสงจะจัดจนกว่าจะไม่มีคนไป หมอเสงอะนะจะจัดจนกว่าจะไม่มีคนไป เลิกไปกันเมื่อไหร่ก็เลิกจัดเมื่อนั้น เพราะนั้นตอนนี้ยังมีโอกาสยังมีเวลาในการจัดก็จัดไปก่อน ถ้าหมดโอกาสหมดเวลาเมื่อไหร่ก็เลิกจัด ตามเหตุตามปัจจัยไป ถ้าเรามีเมตตาให้แค่ตัวเองไม่แบ่งปันใครไม่เบียดเบียนใครจะได้บุญไหม ก็ได้มันได้อยู่แล้วแก้ด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองไงยังไงมันก็ได้ผลบุญ อนุตตรธรรมมารดามีจริงไหมไม่มีอะนะ สรุปคนเราเกลียดกันนี่มีกี่ข้อคะที่อาจารย์เคยยกตัวอย่างมา2 ข้ออิจฉาและความตระหนี่ แล้วยังมีอะไรอีกมีอีกหลายอย่าง5 อย่างก็มีมักโกรธก็มี ที่โกรธมักโกรธนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน แต่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยที่อาจารย์ยกขึ้นมาเนี่ยยกขึ้นมา2 อย่างคืออิจฉาและตระหนี่ ถ้าแม่ทำผิดโกรธบาปไหมก็อย่าไปโกรธดิทิ้งอารมณ์วางอารมณ์อย่าไปสนใจเขาจะเป็นอะไรก็ปล่อยเขาเป็นไป ไอ้ยาลมยาหอมอะไรเนี่ยที่คุณอะไรเขาให้อาจารย์มาเพื่อนคุณปิยมาศอ่ะ แต่ก็จำชื่อเขาไม่ได้ไอ้ยาหอมเนี่ยดีว่ะเวลาเวียนหัว ตักเข้าปากดีขึ้นเลยอ่ะ อันเนี้ยดีมากเลย ยาหอมปลอยอ สะแล่งโอสถเนี่ย ตาดอกสะแล่งเนี่ย จุกเสียดแก้ลมวินเวียนขึ้นเหียนอาเจียนจุกเสียดท้องลมขึ้นเบื้องสูงอมแก้ไอ ครั้งละ1ช้อนชาก่อนอาหารหรือมีอาการ ดีนะเนี่ย เขาให้มา เมื่อไหร่จะเปิดร่วมทำบุญอีกคะ เร็วๆนี้รอก่อนนะเพราะว่ากำลังเช็คกำลังเคลียร์เรื่องว่า อาจารย์จะรับโอนเงินที่จะไปช่วยคนเดินธรรมญาตราที่ประเทศอินเดีย เลยอยากจะรู้ก่อนว่ามันเป็นบัญชีวัดโอนตรงเข้าวัดอาจารย์แค่แจ้งประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ยจำเป็นต้องขออนุญาตไหมหรือไม่เกี่ยวกับอาจารย์เพราะอาจารย์ไม่ได้โอนเข้าหาตัวเองไม่ได้โอนเข้าหาชื่อใครโอนเข้าหาวัดโดยตรงอย่างเงี้ยไม่น่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเขากำลังเช็คกันอยู่ก็ถ้า ไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาเราโอนตรงเข้าวัดแค่เอาบัญชีวัดมาใส่ไว้แล้วก็บอกให้คนโอนเข้าก็จบ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเราจะเริ่มทำโครงการเพื่อซื้อเครื่องมือแพทย์ แต่ทีนี้อาจารย์ขอหา อะไรเขาเรียกว่า แหล่ง ตอนนี้ที่จะมีก็คือโรงพยาบาลราชวิถีรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยเขามาหาอาจารย์แล้ว เขาอยากจะให้ร่วมสร้างโรงพยาบาลให้อาจารย์ช่วยประกาศประชาสัมพันธ์ ทีนี้ก็กำลังดูอยู่ว่าเราจะแท็กของเราเองเนี่ยยังไงอย่างวัดเนี่ย เขาจะให้อาจารย์ตรวจสอบบัญชีธนาคารได้ก็คือเรารับเท่าไหร่เขาจะนั่งเช็คยอดให้เราเลยเขาเปิดบัญชีใหม่มาให้ แล้วก็ เงินที่วัดต้องการในการทำธรรมญาตรา74 รูปเนี่ยพระ70ชีอีก4เนี่ย รวมเป็น74 คนที่เดินทางไปประเทศอินเดียเนี่ย ไปเผยแผ่พระธรรมที่นั่นเนี่ย ก็ เขาจะให้เราแท็กบัญชีธนาคารวัดโดยตรง แล้วก็เราโอนเงินเข้าวัดปุ๊บเขาก็จะเช็คยอดให้เราเลยว่าอ่ะ ครบจำนวน2 ล้าน ตามที่ตั้งเป้าไว้ครบ2 ล้านปุ๊บก็ยุติการบริจาคแล้วก็เข้าบัญชี แล้วก็หลังจากนั้นก็โอนครบแล้วก็ท่านก็จะไปดำเนินการเราก็เอาเงินให้วัดเนี่ยไปจัดแจงจัดการแล้วเดี๋ยววัดเขาก็จะโพสต์รายละเอียดค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนี่ยลงในวัดของเขา ก็ไปติดตามได้ที่วัดว่ามีกิจกรรมในการเดินธรรมญาตรา ของเราก็รับผิดชอบในเรื่องของการโอนเงินก็จบ แต่คิดว่าไม่ต้องน่าจะต้องเสียตังค์หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีมูลนิธิถ้ามีมูลนิธิอะมันง่าย คือเราฟังอย่างนี้นะ ที่อาจารย์เนี่ยทำไมถึงอยากจะรับบริจาคเข้าส่วนตัวเพราะรู้ไหมแล้วเราชี้แจงไงหนึ่ง สมมุติเรารับบริจาคเพื่อโรงพยาบาล คำถามคือมันมีกี่โรงพยาบาลนะ เนี่ยอย่างเราพิมพ์มามันกี่โรงพยาบาลนะ เป็น10เนี่ยที่พิมพ์มาโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้ไปช่วยโรงพยาบาลนั้น พอเวลาพูดอาจารย์พูดเด็กกำพร้าเด็กกำพร้าก็มาทีนี้ คำถามคือถ้าเราโอนไปที่เดียว แล้วที่นั่นเขาจะไปกระจายให้เราไหมคำถามมันก็ไม่ได้กระจายเขาก็ทำเพื่อโรงพยาบาลเขาถูกต้องไหม นี่แหละปัญหามันคือตรงนี้นั่นแหละคือเหตุผลที่มาอาจารย์สามารถรับแต่บัญชีธนาคารถ้าไปขออนุญาตรับบริจาคเรี่ยไรบัญชีเงินธนาคารมันรับได้10 ล้าน มารับได้10 ล้าน10 ล้านเนี่ยต่อหนึ่งบัญชีอาจารย์สามารถเอาไปกระจายได้ เอาไปกระจายหลายๆโรงพยาบาลโรงพยาบาลละ2 ล้าน2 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 ล้านกี่โรงพยาบาลแต่ถ้าเอาโรงพยาบาลมาบัญชีเดียวมันได้บัญชีเดียวมันโรงพยาบาลเดียวไง นี่แหละปัญหาอาจารย์ก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไง คำว่าเพื่อโรงพยาบาลเราอยากทำไม่ใช่ไม่อยากทำมันอยากทำหมดแหละแต่ปัญหาคืออย่างเครื่องมือแพทย์อย่างเงี้ยเราอยากจะทำเพื่อช่วยเพื่อเครื่องมือแพทย์ไปหลายโรงพยาบาลโรงพยาบาลจัดซื้อโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลที่หนึ่งขาดเครื่องมือแพทย์อะไรสั่งเครื่องมือแพทย์เลยเราโอนเงินให้โรงพยาบาลโอนตรงให้โรงพยาบาลโรงพยาบาลไปซื้อเองไม่เกี่ยวกับเรา โรงพยาบาลที่สองอยากได้เครื่องมือแพทย์อะไรโอนเงินให้โรงพยาบาลซื้อเครื่องมือแพทย์เอาใบเสร็จมายืนกับเราแต่โรงพยาบาลเป็นคนซื้อเราเป็นคนจ่ายตังค์อย่างเดียวไม่เกี่ยวกับเรา อย่างเงี้ยให้โรงพยาบาลจัดการใครจะด่าไปด่าโรงพยาบาลถ้าโรงพยาบาลโกงไปโทษโรงพยาบาลไม่เกี่ยวกับเรา ใช่หรือเปล่า นี่ไงวิธีง่ายๆเราโอนอย่างเดียวแล้วก็ชี้แจงยอดไงเอาไปทำอะไรเอาใบเสร็จมายืนยันเอาใบเสร็จมายืนยันเอาใบเสร็จมายืนยันมันจบ แต่ปัญหาตอนนี้มันไม่ได้อะ ปัญหามันเยอะแล้วจะทำยังไงทีเนี้ยมันก็ถ้าจะเอาบัญชีของแต่ละที่มามันก็ได้แค่โรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่ง อย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้เราอาจจะกำลังทำมูลนิธิอยู่ซึ่งไม่รู้ก็จะเสร็จเมื่อไหร่จะได้ใช้ประโยชน์เมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้อย่างเงี้ย มันมีปัญหาหลายอย่างเราอยากทำแต่เราทำไม่ได้เพราะมูลนิธิมันยังไม่แล้วเสร็จอาจารย์อยากทำหลายอย่างอยากช่วยหลายคนอยากช่วยหลายที่อาจารย์อยากช่วยเยอะมาก แต่มันไม่ใช่ทุกที่ที่เราจะช่วยได้และอีกอย่างหนึ่งเรื่องการรับบริจาคมันมีความสุ่มเสี่ยงเยอะ มันมีปัญหาเยอะ แล้วก็ข้อครหาเยอะทั้งที่เราทำทุกอย่างถูกต้องหมดอย่างเงี้ย ก็เลยว่าเดี๋ยวขอพิจารณาก่อนว่าจะเอายังไงดีขอหาทางออกทางแก้ก่อน ว่าจะเอายังไงให้มันกระจายไปได้ทั่วถึงอย่างเงี้ยไม่ไปกระจุกอยู่โรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งอย่างเงี้ยให้มันไปหลายๆโรงพยาบาลกำลังขอคิดก่อนว่าจะเอายังไงดี โจมตีโจมตีไปเถอะอาจารย์ไม่เคยสนใจกับเสียงโจมตีจำไว้นะ ใครอยากโจมตีอะไรโจมตีเลยอาจารย์ไม่เคยสนใจเลยโจมตีอะไรขุดคุยอะไรเฉยมาก ทำอะไรอาจารย์ไม่ได้เลยเพราะอะไรความจริงทนต่อการเพ่งพิสูจน์ถ้าอาจารย์ไม่ได้โกงใครก็ทำอะไรอันตรายอาจารย์ไม่ได้ ถ้าอาจารย์โกงยังไงมันก็ทำอันตรายแก่อาจารย์ได้ ปัญหาคือถ้าโกง มันซวยแน่แต่ถ้าไม่โกงรอดแน่เพราะฉะนั้นใครจะคอรหาเอาเงินไปใช้หรือเปล่าไม่สนใจเลยเพราะตรวจสอบได้แล้วอาจารย์เปิดเผยบัญชีทุกเล่ม จบไม่ยาก อยากให้อาจารย์จับผ้าป่าไปสร้างเนี่ยมันก็สารพัดแต่ละคนนะมันจะสรรหาให้อาจารย์ไปสร้างแล้วคำถามคืออาจารย์จะเอาปัญญาที่ไหนไปสร้างกับทุกที่ทุกทางไม่ได้มีเงินเยอะ วันเกิดจริงๆวันที่3กุมภาพันธ์บัตรประชาชนแจ้งเกิด2เมษายนสรุปยึดวันไหนก็ต้องยึดตามวันแจ้งเกิดสิ มันมีผลต่อการทำธุรกรรมของเราอ่ะก็ต้องอาศัยวันเกิดตามบัตรประชาชน ทำดีทำไปอย่าไปด่าใครเอาแล้วกูไปด่าใครล่ะกูไม่ได้ด่าใครนี่ถ้าไม่ให้มาไม่มาเข้ามาให้กูด่ากูจะด่าไหมล่ะ อย่าเข้ามาให้กูด่าสินี่เล่นเข้ามาให้กูด่าแล้วกูจะเก็บไว้ทำอะไรล่ะกูก็ด่าสิ อาจารย์ใจบุญผมยืมสัก 25,000 ไม่ให้จ้า กูไม่ให้ใครยืมจ้าถ้ากูจะให้กูให้เลยให้ยืมไม่ให้ แล้วเลือกด้วยว่าจะให้หรือไม่ให้ อย่างมึงคนขี้ยืมอย่างเงี้ยเหรอกูไม่มีวันให้มึงกล้ายืมได้แม้กระทั่งคนที่ไม่รู้จัก สันดานอย่างนี้เดินดุ่มๆเข้ามาขอยืมตังกูไล่กลับบ้านนะกูบอกให้กูไล่ตะเพิดนะ สันดานอย่างนี้กูไม่ให้ยืมหรอก มึงยังกล้ายืมแม้แต่คนไม่รู้จักแสดงว่ามึงเนี่ยยืมชาวบ้านมาหมดแล้วจนไม่มีใครจนทุกคนเนี่ยละอาแก่มึงหมดแล้วเนี่ยกูรู้ได้เลย ญาติละอาเลยมาขอยืมกูเนี่ยทั้งที่มึงไม่ได้รู้จักกูเลยแม้แต่นิดเดียวกูเนี่ยไม่เคยเห็นหน้ามึงด้วยซ้ำแต่กล้ายืมเนี่ยมันชัดเจนเลยนะ แสดงว่าญาติละอามึงหมดแล้วญาติโกโหติกาเพื่อนร่วมงานมึงเนี่ยไม่มีใครจะให้ยืมหมดแล้วเนี่ยแสดงว่ามึงเป็นหนี้เขาเต็มไปหมด คิดว่ากูจะให้เหรอไม่ให้หรอกสันดานอย่างเงี้ย อาจารย์อริยสัจสี่สอนหน่อยลืมครับไปฟังใน ช่องแดงนู่น ทำคลิปไว้ให้พวกมึงก็ไม่คิดจะไปดูกันนะ ขยับกล้องใกล้กว่านี้หน่อยได้ไหมครับเพื่อ ทำไมกูต้องขยับกล้องใกล้กว่านี้เดี๋ยวตอบกูสิจะดูหำกูเหรอ เพื่อ กูตั้งประมาณนี้ก็ใกล้พอแล้วจะเอาใกล้ขนาดไหน จะต้องเห็นชั้นหนังกำพร้าหน้ากูเลยเหรอฮะ ขอกำลังใจผู้ป่วย HIV ค่ะเขาพลาดครั้งเดียวแต่ทุกข์ใจหนักทุกข์ทำไม ป่วย HIV เดี๋ยวนี้มันรักษาได้ทุกข์ทำไมก่อนไปกินยาสิ กินยาให้ตรงเวลาทุกวันเป็นประจำ มันไม่ตายแล้วสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองกินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอใช้ชีวิตได้ตามปกติ ทำยูเท่ากับยู ภูมิคุ้มกันให้มันขึ้น มีเพศสัมพันธ์ตามปกติได้เลยใช้ชีวิตตามปกติแต่ใส่ถุงยางป้องกัน แต่เราอะถ้าทำยูเท่ากับยูเท่ากับว่าเราไม่สามารถแพร่เชื้อกับใครได้เพราะเชื้อเนี่ยไม่สามารถแพร่ได้เพราะมันมียากดภูมิไว้ เครียดทำไม ตั้งสติรักษาตัวเองให้ดีเดี๋ยวนี้เป็นคนป่วยเป็น HIV ไม่ตาย อายุยืนกว่าคนที่ป่วยปกติอีกกูบอกว่า HIV กับมะเร็งอะมะเร็งน่ากลัวกว่า เพราะมะเร็งไม่นานตาย HIV เนี่ยอยู่ไป 10-20 ปีก็ไม่ตาย เผลอๆผิวพรรณงามกว่าพวกที่เป็นมะเร็งด้วยซ้ำมะเร็งเนี่ยดำเอาดำเอา HIV นี่ขาวเอาขาวเอากูจะบอกให้ อิ่มหนำสำราญอุดมพูนสุขคนเป็นมะเร็งนี่ผอมเอาผอมเอาดำเป็นหมาเผานั่น กลัวอะไรก่อนคนเป็นมะเร็งสิควรกลัวคนเป็น HIV ไม่ได้ควรในการกลัวเลย กินยารักษาตัวเองไปเป็นประจำอยู่ยาวๆมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนแต่ก่อนแล้วมันรักษาได้แล้วไปหาหมอเป็นประจำไปรับยาเป็นประจำกินยาเป็นประจำทุกวันแค่นั้นเองมันกดภูมิไว้ เป็นมะเร็งอ่ะน่ากลัวกว่าเยอะ อาจารย์ใกล้วาเลนไทน์อีกแล้ว วาเลนไทน์มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ คนเก่ามันมาขอคืนดีจะด่ายังไงให้มันสำนึก เพราะพูดให้มันหลายๆครั้งแล้วคนเก่ามันมาขอคืนดีจะด่ายังไงไม่ต้องด่าก็แค่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เราก็ใช้ชีวิตของเราไปแค่นั้นเองจะไปสนใจเขาทำไม เราก็เริ่มต้นในการใช้ชีวิตไปไม่ต้องไปด่ามันอยากขอคืนดีปล่อยให้มันคืนดีไปคนเดียวเราไม่ต้องไปคืนดีกับมัน จบ กล้วยไม้สีขาวสวยอาจารย์รดกล้วยไม้ด้วยนะคะกูรู้สาระแหนอีกแล้ว ต้นไม้บ้านกูเดี๋ยวกูจัดการเองไม่ต้องมาสาระแหนกูรดน้ำต้นไม้ถ้ากูไม่รดน้ำต้นไม้ดอกมันจะสะพรั่งขนาดนี้เหรอป่านนี้ก็ตายหมดแล้วสิ สาระแหน บ้านมึงรดน้ำต้นไม้ก่อนมีต้นไม้ให้รดหรือเปล่ามาสาระแหนกับต้นไม้บ้านกูอีก มีหน้ามาสั่งสอนกูด้วยนะ พระที่อาจารย์ไปบวชให้ที่สุพรรณเมื่อปี 60หรือยังครับไม่รู้จ้าอยากรู้ไปดูที่วัดนู่นน่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านยังอยู่หรือเปล่า อยากกินเนื้อแต่มีพระพิฆเนศอยู่ในบ้านกินได้ไหมทำไมจะกินไม่ได้ล่ะอยากกินก็กินมันไม่ได้เกี่ยวกับมีพระพิฆเนศในบ้านหรือเปล่ามึงมีปากไหมถ้ามีปากก็กินได้ ตัณหานี่คือตัวสุดท้ายที่จะละใช่ไหมก็ละตัณหาได้ก็ละอวิชชาได้ ขอดูของที่อาจารย์ได้จากหลวงพ่อกันหา2 ถุงคืออะไรพุทรา ลูกพุทราพุทรานมลูกเบลเริ่มเลย ปวดไม้เท้าหน่อยค่ะอยู่บนบ้านขี้เกียจหยิบ ถ้าทุกคนบนโลกทำหมัน จะไม่มีคนลงมาเกิดใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้คำถามที่มึงตั้งคำถามมันเป็นคำถามเพ้อเจ้อ กูให้มึงทำมึงทำไหมล่ะ คือมึงตั้งอะไรคำถามอะไรให้มันเป็นไปได้หน่อย อาจารย์หนูสวยไหมสวยสวยเหมือนอีหมีเลย ผู้หญิงที่เขาเป็นเพื่อนในเฟซของเราเขาคิดยังไงถึงทักไปคุยกับแฟนเราทั้งที่เราเป็นแฟน แอบกินเหรอ อะไรของมึงอ่ะ ผู้หญิงที่เขาเป็นเพื่อนในเฟซเราเขาคิดยังไงถึงทักไปคุยกับแฟนเรา แล้วกูจะรู้นี่กูต้องรู้ไหมเนี่ยนี่คือขนาดถึงเดินทางมาว่ากูต้องรู้แล้วเหรอว่าเพื่อนในเฟซมึงคิดกับมึงยังไง ถึงเอาผัวมึงนี่คือกูต้องมานั่งอธิบายความคิดของคนที่มาจีบผัวมึงด้วยว่าเขามีความคิดยังไง เพื่อ กูก็ไม่แปลกใจอะนะถ้าผัวจะนอกใจมึงถ้ากูมีเมียอย่างมึงกูก็ทิ้งเหมือนกันแหละ กูคุยกับคนอื่นดีกว่ากูคุยกับมึงแล้วกูยังประสาทแตกนี่กูแค่อ่านคำถามมึงกูยังประสาทแตกอะเนี่ย ถ้าเป็นผัวมึงเนี่ยจะขนาดไหนไม่แปลกใจถ้าเขาจะคุยกันนะเขาคุยกับมึงไม่รู้เรื่อง สมควรแล้วล่ะกูแนะนำอะนะ สมควร อาจารย์ช่วยอธิบายเรื่องฝันว่าฟันหลุดแล้วมีเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับครอบครัวได้ไหมครับว่าจริงไหมไม่จริงจ้า ฝันจ้า มึงคิดไว้เสมอว่ามึงแค่ฝัน ฟังนะมึงฝัน จะฝันว่าฟันหลุด คอหลุดหำหลุดหอยหลุดจะอะไรหลุดก็ตามมึงแค่ฝัน มีคนทักมายืมเงินบ่อยทุกวันบางทีเหมือนเอาความทุกข์มาทิ้งไว้ที่เราแล้วยังไงอะ แล้วมึงจะไปทุกข์กับเขาทำไม ก็แค่ไม่ต้องให้แค่นั้นเองมันจะยากอะไรวะ เราขายไส้กรอกซื้อหมูมาทำขายบาปไหมคะสั่งฆ่าไหมเราถ้าไม่ได้สั่งฆ่าไม่เป็นไรไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้เลสงสัย ได้ข่าวมาว่าพรุ่งนี้ทนายอนันตชัยจะฟ้องอาจารย์อีกใช่ไหมครับไม่รู้จ้ะ แต่จะฟ้องอะไรก็ฟ้องไปเถอะกูเบื่อจะสนใจแล้วกูเหนื่อย ฟ้องไปเถอะ อะไรก็ทำไปอยากทำอะไรทำเลยกูเหนื่อย กูทำหน้าที่ของกูแล้วไม่ไปต่อล้อต่อเถียงอะไรกูเหนื่อย มีแต่เรื่องไร้สาระปัญญาอ่อน กูไม่เห็นประโยชน์อะไรจะเป็นแก่นสารสักอย่าง กูเลิกฟังกูเลิกวิ่งตามแล้วกูเหนื่อย เราหยุดแล้วท่านหยุดแล้วหรือยัง กูหยุดแล้วไม่ต้องเอาอะไรมาแปดเปื้อนกูแล้วกูเหนื่อย อยากจะฟ้องฟ้องไป กูไปแก้ข้อกล่าวหาตามเหตุตามปัจจัย ไม่ตีโพยตีพายไม่วุ่นวายอะไรกับใครแล้วกูหยุดแล้วกูเหนื่อยขี้เกียจตอบคำถามมันเหนื่อยนะจะบอกให้ ลำพังแต่สอนธรรมะก็เหนื่อยมากพอแล้วต้องมานั่งวิ่งตอบคำถามกับปัญหากับคนอื่นอีกตอนนี้กูไม่ชี้แจงอะไรทั้งนั้น เรื่องไม่เป็นประโยชน์ไม่สนใจ ใครอยากจะว่าอะไรว่าไป ถ้ามีเวลาในการชี้แจงจะชี้แจงถ้าไม่มีเวลาในการชี้แจงก็ไม่ชี้แจงแล้วเหนื่อย เอาเวลาไปสอนธรรมะดีกว่า งานรออยู่เต็มไปหมดไม่มีเวลามานั่งพูดจาอะไรกับใครละ อีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็จะหยุด ออกบรรยายธรรมแล้วเดี๋ยวจะนั่งไลฟ์สดอยู่บ้านอย่างเดียวละ ไม่รับงานนอกละ ถ้าขันธ์ห้าไม่ใช่เราแล้วอะไรคือเราไม่มีไง มันมีแต่อุปทานเราไปอุปทานเองว่าเป็นเราแต่ไม่มีอะไรเป็นเรา